สวัสดีครับ สวัสดีครับพี่ๆทุกท่านนะครับนะวันนี้นะฮะได้มา 21 องค์นะครับนะได้มา 21 องค์นะครับ วันนี้ก็เป็นพระนะครับนะพิมพ์นะครับเหนือดวงนะรุ่นเลื่อนสมณศักดิ์หลวงปู่ทวดนะฮะหลวงปู่มหาศิลานะฮะนี่ฮะ นี่ครับนะวันนี้ได้มาอีกหนึ่งชุดครับพี่ชายนะครับวันนี้ใครจับจองนะฮะรีบจับจองเลยพี่ชายวันนี้มีราคาพิเศษมาให้นะเจ้านี้ได้ราคาพิเศษจากพี่เจ้านี้มาให้นะต้องขอบพระคุณอีกครั้งนะฮะตอนพี่เข้ามาดูคลิปนะ เดี๋ยววันนี้เรามาลุยกันพี่ชายนะครับมีมาให้พี่21รายการครับนะสวยๆทั้งนั้นครับกับรายการลงยานะฮะมีมา3สีแน่นอนพี่วันนี้เดี๋ยวเราเริ่มจากรายการแรกกันก่อนพี่นะครับเดี๋ยวผมขอเริ่มจากรายการแรกครับหลังเหนือดวงนะครับหรือหลังจะมีหลัง2หลังนะพี่ดูนี้นะฮะ รายการแรกครับ เลขค้นเบอร์892นะฮะ รายการที่หลังเขียวโอ้โหเขียวสวยจัดนะฮะ องค์นี้สีเขียวสวยจัดครับพี่นะครับบล็อกผ่าปากนะครับรายการนี้รายการที่1ซีรีส์เหนือดวงฮะ นี่ฮะ <coughs> นี่ครับ รายการนี้ฮะวันนี้นะครับนะถ้านะครับผมเปิดอยู่องค์ละ350 บาทนะพี่นะลงยานะแต่วันนี้ผมได้จากพี่เจ้านี้มาต้องขออภัยพี่นะครับที่ซื้อไปตอน35นะครับวันนี้นะครับนะผมสามารถแบ่งให้พี่องค์ละ35ได้แต่วันนี้สามารถจับคู่ได้ครับสามารถจับคู่ได้นะครับนะสามารถจับคู่วันนี้องค์ละ300สามารถจับคู่ได้ที่องค์ละ นะฮะคู่ละ600 บาทนะครับนะจำวันนี้ได้คู่ละ600 บาทนะพี่นะนี่ฮะใครจะจับคู่แจ้งได้เลยนะครับนี่ฮะรายการที่1นะครับ <coughs> ต่อมารายการที่2ฮะ รายการที่2เลขค้นเบอร์593นะครับรายการที่2เลขค้นเบอร์593นะครับ นี่ฮะ ต่อมาครับรายการถัดไปรายการที่3ครับ รายการที่3เลขค้นเบอร์หมายเลข581นะครับ581นะครับนี่ฮะรายการที่3นะครับ581นะครับ ต่อมาครับพี่ชายนะครับรายการต่อไปรายการที่4ครับ รายการที่4เลขค้นเบอร์572ครับ รายการที่4เลขค้นเบอร์572นะครับรายการที่4นะครับ นี่ฮะ ต่อมาครับพี่ชายนี่ครับรายการที่5รายการที่5เลขค้นเบอร์หมายเลข545โอ้โหเกือบตองเลขนี้สวยจัดพี่เกือบตองเลย545ครับพี่รายการที่5นี่ครับนี่ฮะเกือบตองนะ <coughs> ต่อมาครับพี่ชายนี่ครับรายการต่อไปรายการที่6นะครับ รายการที่6เลข code number 543นะครับ543ครับรายการที่6นะครับ ต่อมาครับพี่ชายนะครับรายการที่7ครับ รายการที่7เลข code number หมายเลข807ฮะ807ครับรายการที่7นะครับนี่ฮะ ต่อมาครับพี่ชายนะครับรายการถัดไปครับเป็นรายการที่8ฮะ รายการที่8เป็นเนื้อทองทิพย์ครับนะผมขอเปิดเนื้อทองทิพย์ก่อนนะมา2องค์เลข code number 351ครับเนื้อทองทิพย์นะฮะแบ่งองค์ละ250 บาทนะครับเนื้อทองทิพย์สวยๆพี่เรียบๆนี่250 บาทครับปิดกันเข้ามาได้นะครับรายการที่8นะครับ ต่อมาครับพี่ชายนะครับรายการถัดไปรายการที่9รายการที่9เลข code number หมายเลข366นะครับเลข code number หมายเลข366นะครับรายการที่9นะครับมีเป็น2องค์นะพี่นะทองทิพย์นะครับ250 บาทนะครับต่อมาครับพี่ชายนะครับรายการถัดไปครับเป็นรายการที่10รายการที่10เป็นยาแดงครับ นะครับรายการที่10เป็นยาแดงเลข code number 514นะครับยาแดง514นะครับ รายการที่10นะครับ รายการที่11นะครับเลข code number หมายเลข574ครับ574ครับรายการที่11นะครับ รายการที่12ครับเลข code number หมายเลข539นะครับ539ครับรายการที่12ฮะ ต่อมาครับพี่ชายนี่ครับรายการถัดไปรายการที่13ครับ13เลข code number หมายเลข895ครับ13เลข code number 895ครับนี่ฮะรายการที่13นะครับ ต่อมาครับพี่ชายนี่ครับรายการที่14รายการที่14เลข code number 893นะครับ44เลข code number 893ครับรายการที่14นะครับ ต่อมาครับพี่ชายนะครับรายการที่15ครับ รายการที่15นะครับ เลข code number หมายเลข529นะครับ15เลข code number 529นะครับ ต่อมาครับพี่ชายนะครับรายการที่16ครับ รายการที่16เลข code number 536ครับ536ครับรายการที่16นะครับนี่สวยๆเลยนะครับ ต่อมาครับพี่ชายนะครับรายการที่17ครับ17เป็นลงยาน้ำเงินครับสวยๆฮะ17เลข code number 898ครับโอ้โหสวยมาก898ครับรายการนี้พี่นะครับ898นะพี่นะรายการที่นะฮะ17นะครับต่อมาครับรายการที่18ฮะ 18เลข code number หมายเลข577ครับ18เลข code number หมายเลข577อุ้ยสีนี่สวยนะ เดี๋ยวถ้าใครรับ3องค์นะเดี๋ยวผมดูราคาให้แป๊บนึงพี่นะ รับ3องค์ผม อันนี้รับ3องค์ผมให้800ครับรับ3สีผมให้800บาทนะครับเนี่ยฮะเอาไปพี่ชายพิเศษให้นะวันนี้นะต่อมาครับพี่ชายนะครับรายการถัดไปครับ รายการที่19เลข code number หมายเลข561ฮะเฮ้ย560นะพี่นะ560นะครับรายการนี้นะครับรายการที่19นะครับต่อมาครับพี่ชายนี่ครับรายการถัดไปครับ รายการที่20ครับรายการ20เลข code number 899โอ้โหองค์นี้สวย เลขโค้ดองค์นี้สวยจัดนะครับ899พี่คมๆเลยนะครับ899ครับพี่นะครับรายการที่20นะครับ <coughs> ต่อมาครับพี่ชายรายการที่21ฮะ รายการ21เลข code number หมายเลข595ครับ595ครับรายการ21นะครับ ต่อมาครับรายการ22ครับรายการ22เลข code number หมายเลข900ครับ22เลข code number 900ครับรายการ22นะครับ ต่อมาครับพี่ชายนะครับรายการถัดไปรายการ23รายการ23เลข code number หมายเลข541ครับ23เลข code number หมายเลข541ครับรายการ23นะครับและก็ต่อมาขออัปเดตนิดนึงพี่นะ อัปเดตของเปิดโลกนิดนึงครับ เปิดโลกรายการลุ้นฮะเหลืออยู่2สีครับ เปิดโลกรายการลุ้นเหลือ2สีครับสีส้มนะฮะลงยาจีวรครับเลข code number 1533ครับ350บาทเท่ากันพี่ นี่ฮะรายการที่นะครับ24นะครับ เนี่ย ต่อมารายการ25ครับของเปิดโลกครับนะ อีกหนึ่งรายการรายการนี้ลงยาเหลืองครับ นี่ฮะเลข code number 2010ครับลงยาเหลืองนะพี่นะมหาชนวนนะครับ350บาทครับพี่ชายนะครับนี่ฮะรายการ25นะครับ แล้วก็มีลมดำของเหนือดวงโทษทีพี่นะลมดำเหนือดวงหลุดมาองค์หนึ่งนะครับองค์นี้เป็นรายการที่26นะครับ250บาทเหมือนกันครับพี่เลข code number หมายเลข462นะครับ และก็รายการสุดท้ายครับนะรายการสุดท้ายครับรายการ27ครับเป็นเหรียญแจกทหารนะครับนะของรุ่นเปิดโลกนะครับนี่ฮะ เลข code number นะครับ4383ครับ4383ครับแจกทหารนะครับอยู่ที่ผมนะครับองค์สุดท้ายนะครับ250บาทเท่านั้นพี่250บาทเท่านั้นครับนะนี่ฮะ นะครับสำหรับนี้ครับนะต้องกราบขอบพระคุณที่ท่านติดตามด้วยแล้วกันนะครับวันนี้นะครับนะ EP เย็นนี้นะฮะดูกันให้ชมให้จุใจครับชอบถูกใจรายการไหนปิดกันเข้ามาได้นะครับ สำหรับนี้กราบขอบพระคุณนะครับพี่ๆทุกท่านด้วยนะครับที่ติดตามนะครับขอบพระคุณมากครับ